สวัสดีครับ ผมกฤษดา และนี่คือรายการแฟนพันธุ์ทาง และบรรยากาศที่ทุกคนได้รับในตอนนี้นะครับ ตื่นเต้นเร้าใจและลุ้นมาก เราจะค้นหาเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์ทางแห่งปี 2013 ในวันนี้นะครับ จะเป็นใครกันแน่ครับ และก็สำหรับผู้ชนะนะครับ จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า 1 ล้านบาท และอย่าลืมผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ และยังสามารถพูดคุยกับผมได้ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้านล่างนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับ สังเกตไหมว่าบรรยากาศรอบๆตัวเราในวันนี้ เป็นเหมือนสมัยตอนที่เรายังเรียนอยู่ เพราะเรื่องราวในวันนี้เราจะพูดถึงโรงเรียนที่ทุกคนต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี โรงเรียนที่เป็นที่ใฝ่ฝันของใครหลายๆคน และนี่คือรายการแฟนพันธุ์ทางบดินทร์สี่
โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 4 อักษรย่อ บ.ด.4 ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 มีผู้ก่อตั้งคือ คุณหญิงลัคนาแสงสนิท ปรัชญาของโรงเรียน ลูกบดินทร์เป็นผู้ประพฤติดีและมีความรู้ พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธสัมฤทธิ์ศรีบดินทร์ และมีสัญลักษณ์ของโรงเรียนคือ พระเกี้ยว โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 4 จัดเป็นสาขาของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี มีพื้นที่ประมาณ 10 ไร่เศษของสนามกอล์ฟเพรซิเดนท์คันทรีคลับ แขวงลำต้อยติ่ง เขตหนองจอก กรุงเทพ รางวัลที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 4 ได้รับ ได้แก่ รางวัลดีเด่นประจำปีการศึกษา 2541 จากกรมสามัญศึกษา รางวัลชมเชยการประกวดโรงเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา 2545 จากกระทรวงศึกษาธิการ ในปีพุทธศักราช 2549 ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบในโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 1 นายพีรพัฒน์ ศรีมงคล อายุ 18 ปี นักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี 4 เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 หนุ่มเนิร์ดประจำโรงเรียน ไม่มีอะไรที่เขาไม่รู้ และเขาก็เชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ชนะในรายการแฟนพันธุ์แท้บดินทร์ 4 ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 2 นายเมธาสิทธิ์เสนเกี้ยง อายุ 17 ปี นักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี 4 เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เป็นตัวของตัวเอง และที่สำคัญเขาคือกูรูประจำโรงเรียน
บูชายันสามตัวจงออกมา ตัวนี้ อ่า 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 แล้วไปตัวนี้เรียกมาเรียกตัวนี้ ตี
Alright
อ่า
กับดักเอ้
ไอ้เอ้ยเอ้ยทำไมสัตว์เอ้ยเหี้ย
ย
มาดีวะ แล้วได้เลยจบเทิร์น
ในเย็นวันนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับตำแหน่งสุดยอดแฟนพันธุ์แท้บดินทร์สี่ แต่จะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมดูนะครับ
กติกาในรอบแรกแฟนพันธุ์แท้แห่งความเร็วนะครับสองท่านที่คุณเห็นอยู่ในตอนนี้จะมีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ได้คะแนนไปก่อน การแข่งขันของเรานะครับจะแข่งด้วยกัน2รอบครับ ทุกคนพร้อมนะครับ3วินาทีนะครับภาพที่เราจะได้เห็นต่อไปนี้คืออะไรในบดินทร์สี่ เราจะเริ่มที่คุณพิรพัฒน์ก่อนเลยนะครับ
ครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คะแนนที่1 3วินาทีไปครับ
นี่บนครับ
ถูกต้องครับ
ก็ดอกนี้ก็นิ้วบนนะครับเป็นดอกบัวนะครับเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนบดินทร์ศรีครับผม
ต่อไปถึงข่าวคุณเมธาสิทธิ์แล้วนะครับ
ครับ
ภาพมาเลย
คุณหญิงลัคนาครับ
ถูกต้องครับ
คุณหญิงลัคนาเนี่ยท่านเป็นผอ.คนแรกของ โรงเรียนบดินทร์ศรีครับท่านเป็นผู้อุปการะและก่อสร้างโรงเรียน และได้เปิดสอนครั้งแรกเนี่ยในปีพ.ศ. 2537 ครับ
โอ้นับว่าเป็นคำตอบที่มาจากผู้ที่มีความรู้แน่นจริงๆนะครับ นับว่าเป็นคำตอบที่ดีจริงๆครับ
ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งรอบสำหรับการแข่งขันในโหมด 3 วินาที มาดูกันต่อเลยสิว่า ใครกันแน่ที่จะได้คะแนนไปในรอบแรก
แล้วก็กลับมาที่คุณพิรพัฒน์นะครับ
ครับผม
สำหรับคำถามในข้อนี้ถามว่า งานกีฬาสีของโรงเรียนบดินทร์ศรีมีชื่องานว่าอะไรครับ
สัตบันเกมครับ
ถูกต้องครับ
ก็ งานประจำปีของโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีนะครับเป็นชื่อว่างานสัตบันเกมนะครับมีทั้งหมด5สีครับก็มีฉัตรบดินทร์ปิ่นขัตติยะเตชะสิงหราชภูนารัตนะแล้วก็พัทรเกี้ยวครับ
แม่ถูกต้องครบถ้วนจริงๆนะครับไม่กะจะผิดเลย แล้วก็ถึงข่าวของคุณเมธาสิทธิ์แล้วครับ
ครับ
สำหรับคำถามในข้อนี้ถามว่า ใครเป็นคนแต่งเพลงมาร์คบดินทรีครับ
อาจารย์สมชาย
ไม่ใช่ครับ
คุณหญิงลัคนา
ไม่ใช่ครับ หมดเวลาแล้วครับแหมน่าเสียดายจริงๆอ๋อถูกเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
นายจำลองเฉยอักษรหรือเปล่าครับ โอเคครับก็ นายจำลองเฉยอักษรนะครับเคยดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่และผู้อำนวยการเลยนะครับมีรับการตำแหน่งตั้งแต่ปี 2542 ถึง 2549 ครับผม
แหมไม่มีผิดเพี้ยนไปแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเหมือนนั่งดูสคริปต์มาเลยครับแหมแม่นจริงๆครับ
ครับผม ครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณพัฒนะครับสำหรับ1คะแนนในรอบแรก แต่คุณผู้ชมก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่า1ใน2คนนี้ใครจะคว้าคะแนนในรอบต่อไปได้สำเร็จกันแน่
ครับ
และสำหรับในรอบแรกนะครับคุณพิรพัฒน์ก็ได้คว้าคะแนนไปก่อนแล้ว ส่วนคุณเมธาสิทธิ์คงต้องมาลุ้นกันต่อในคลาสสิกเกมนะครับ ซึ่งในรอบนี้มีกติกาว่าเราจะมี5คำใบ้มาและให้พวกคุณเลือกมา1ตัวเลือก แล้วตอบว่าคนคนนั้นคือใครครับ ซึ่งสิทธิ์ในการเลือกป้ายจะเริ่มที่คุณเมธาสิทธิ์ก่อนเลยครับ
ผมมาเลือกเลข3ครับ
เลข3นะครับ เป็นคุณครูผู้ชายครับ กดแล้วครับกดแล้วครับ
นะครับก็ครูผู้ชายนะครับมีหลายคนในโรงเรียนนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ผมเลือกนะครับผมขอเลือกอาจารย์คนนี้ดีครับอาจารย์ใหญ่สินพิชัยครับ
คุณมีความมั่นใจในคำตอบนี้มากแค่ไหนครับ
ผมไม่มั่นใจครับก็คือครับผม
คำตอบที่คุณตอบมาเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ แล้วคุณมีนสิทธิ์จะตอบเลยหรือเปล่าครับ
ผมขอยังไม่ตอบดีกว่า
อ๋อครับงั้นก็ขอเชิญคุณพิรพัฒน์เลือกป้ายต่อไปเลยครับ
ผมขอเลือกหมายเลข2ครับ
หมายเลข2มีเสียงแหบครับ ขอบคุณแล้วครับกดแล้วครับ
อาจารย์ผู้ชายที่มีเสียงแหบ ก็คงไม่พ้น อาจารย์อภิชาติบุญเพิ่มครับ
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ และแล้วในรอบนี้คุณเมธาสิทธิ์ก็ได้คว้าคะแนนมาแล้วครับ
อาจารย์อภิชาติบุญเพิ่ม เป็นอาจารย์ฝ่ายปกครอง ซึ่งดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอนวิชาการงานอาชีพ และคอยควบคุมพฤติกรรมของนักเรียน เป็นอาจารย์ที่ระเบียบที่สุดในโรงเรียนเลยก็ว่าได้ เขามาพร้อมกับเสียงนกหวีดเสมอ และที่สำคัญเสียงของเขาเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนที่สุด แหม่ ตื่นเต้นและลุ้นสุดๆจริงๆครับ ว่าระหว่างคุณพีรพัฒน์และคุณเมธาสิทธิ์ใครจะได้เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์ทางบดินทร์ศรีในเย็นวันนี้ ติดตามชมต่อได้เลยครับ
และแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายนะครับ ใครกันแน่ที่จะได้เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์ทางบดินทร์สี่ สำหรับในรอบนี้นะครับ จะมีคำถามให้แต่ละคนนะครับ แล้วก็ตอบมา ว่าคืออะไรนะครับ เริ่มกันที่คุณพีรพัฒน์เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับคำถามของคุณพีรพัฒน์นะครับคำถามมีอยู่ว่า ใครเป็นผู้บริจาคพื้นที่ ให้แก่โรงเรียนบดินทร์สี่ และพื้นที่ที่บริจาคมีกี่ไร่ครับ
ก็สำหรับพื้นที่ที่บริจาคครับแน่นอนครับ10 ไร่ผมรู้ แต่คนที่บริจาคนี่ผมไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ครับเกี่ยวกับชื่อครับก็คนแรกแน่นอนครับคุณกอบพร ส่วนอีกคนนึงครับคืออันนี้ครับที่ผมงงก็คุณสุรศักดิ์กับคุณวรศักดิ์ไม่รู้สักใครคนหนึ่ง นามสกุลชินวงศ์วัฒนาแน่นอนครับ เอาเป็นว่าผมขอตอบคุณก่อพรกับคุณสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนาครับ
คำตอบนี้คุณไม่เปลี่ยนแน่ใช่ไหมครับ
10 ไร่เลยครับไม่เปลี่ยนนะครับ
คำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ แหม
โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี4สถาปนาเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 บนพื้นที่ 10 ไร่ บริเวณสนามกอล์ฟเพรซิเดนท์คันทรีคลับ ถนนสุวินทวงศ์ แขวงลำต้อยจริง เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร ซึ่งได้รับบริจาคที่ดินจากคุณสุรศักดิ์และคุณกอบพรชินวงศ์วัฒนา โดยมีพลเอกวิโรจน์และคุณหญิงลัคนาแสงสนิทเป็นผู้ก่อตั้งและอุปการะโรงเรียน
แล้วก็มาทางคุณเมธาสิทธิ์บ้างนะครับ
ครับ
สำหรับคำถามของคุณเมธาสิทธิ์นะครับคำถามมีอยู่ว่า ในโรงเรียนบดินทร์สี่มีผู้อำนวยการกี่คน ใครบ้างและเข้ารับราชการปีใดครับ
ข้อนี้ยากน่าดูนะครับ ผมขอกระดานดีกว่า
ออกกระดานครับ
ได้ครับ
แหมสงสัยคุณเมธาสิทธิ์นี่คงจะเครียดแล้วถึงขนาดเรียกกระดานเลยทีเดียว
อืม ใน คนแรกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเป็นคุณหญิงลัคนาแน่นอนนะ แล้ว ในปีพศเขาเริ่มในที่ 2537 คนที่สองน่าจะเป็น อาจารย์สมชาย แล้วก็ คนที่สามน่าจะเป็น นายสำรองจำเริญจำลอง แล้วต่อด้วยนายวิสิทธิ์ใจเถิง แล้วก็ คนสุดท้ายเนี่ยเป็นนายมงคล ซึ่งในพศ 2537 2539 2541 นายจำลองนี่นานหน่อย น่าจะเป็น 2542 ถึง 2549 เยอะนะเนี่ย แล้วนายวิสิต
สงสัยคงจะ ยากน่าดูสำหรับถามข้อนี้
2550 ถึง 2557 ขอตอบเลยแล้วกันครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่คุณเมนสิทธิ์พร้อมจะตอบแล้วนะครับ คำตอบครับ
มีทั้งหมด 6 คนครับ แล้วคนที่หนึ่งคือ คุณหญิงลัคนาแสงสนิท รับตำแหน่ง ตั้งแต่ปีพศ 2537 ปีเดียวครับ แล้วก็ คนที่สองจะเป็นนายสมชายเทพแสง รับเข้า ทำการเนี่ยพศ 2539 คนที่สามจะเป็นนายจำลอง เชยอักษร ซึ่งทำการ ในปี 2541 ถึง 2549 ใช่หรือเปล่า แล้วก็ นายวิสิตใจเหิง ตั้งแต่ 2550 ถึง 2551 ต่อมาก็นาย สหชัยสาสวน 2551 ถึง 2554 คนสุดท้ายชื่อนายมงคลชูวงศ์วัฒนะ ตั้งแต่ 2554 จนถึงปัจจุบันครับ
ครับและแล้วก็คำตอบของคุณเมธาสิทธิ์นะครับ เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ น่าเสียดายจริงๆ
ก็ถ้าเกิดให้ผมเดาเล่นๆนะครับ ก็ ถ้าเกิดนับ การรักษาการแทนด้วยนี่ก็มีทั้งหมด7คนครับ ก็คือขาดนายอัศวินวรรณเวชไปครับ
อ๋อ นี่สิครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ และแล้ว ผู้ชนะใน รอบนี้นะครับ ก็คือ คุณพีรพัฒน์นะครับ ยินดีด้วยครับ
นี่แหละครับโฉมหน้าของสุดยอดแฟนพันธุ์ทางบดินทร์ศรีในวันนี้ ซึ่งก็คือคุณพีรพัฒน์ศรีมงคลนั่นเอง
ครับ รอบต่อไปคุณก็จะได้สิทธิ์ลุ้นในการเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของบดินทร์สี่แล้วนะครับ
ครับผม
โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนีศรี ปัจจุบันมีผู้อำนวยการเข้ารับราชการทั้งหมด 7 คน คนแรก คุณหญิงลัคนาแสงสนิท ดำรงตำแหน่งปฏิบัติการราชการแทนครูใหญ่ วาระการดำรงตำแหน่ง พุทธศักราช 2537 ถึงพุทธศักราช 2538 คนที่สอง นายสมชายเทพแสง ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ วาระการดำรงตำแหน่ง พุทธศักราช 2539 ถึงพุทธศักราช 2541 คนที่สาม นายอัศวิน วันวินเวช ดำรงตำแหน่งรักษาการแทนครูใหญ่ วาระในการดำรงตำแหน่ง พุทธศักราช 2541 ถึงพุทธศักราช 2542 คนที่สี่ นายจำลองเชยอักษร ตำแหน่ง ครูใหญ่และผู้อำนวยการ วาระการดำรงตำแหน่ง พุทธศักราช 2542 ถึงพุทธศักราช 2549 คนที่ห้า นายวิศิษฐ์ใจเถิง ตำแหน่งผู้อำนวยการ วาระการดำรงตำแหน่ง พุทธศักราช 2550 ถึงพุทธศักราช 2551 คนที่หก นายสหชัยสาสวน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วาระในการดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 ถึงพุทธศักราช 2554 คนที่เจ็ดหรือคนปัจจุบัน นายมงคลชูวงศ์วัฒนะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วาระในการดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 ถึงปัจจุบัน
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ
ครับผม
สำหรับคำถามในข้อนี้ถ้าคุณพีรพัฒน์ตอบถูกนะครับจะได้รับเงินสดเป็นมูลค่า1 ล้านบาท แค่นั้นยังไม่พอยังได้รับรถพร้อมกับบ้านและที่ดินอีกมากมายด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคำถามในข้อนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับปูชนียบุคคลของโรงเรียนในเครือบดินทร์ทั้งหมดเลยนะครับ คำถามมีอยู่ว่า ท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเป็นบุตรของใครเกิดในปีพ.ศ.ใด และตรงกับรัชสมัยของใคร ยังไม่หมดนะครับ เกิดอยู่ที่ใดด้วยครับ
ผมขอกระดาษนะครับ ก็ สำหรับบุตรของท่านเจ้าเอ้ยสำหรับท่านเจ้าพระยาเป็นบุตรของใครนะครับข้อนี้ก็รู้อยู่ครับ ก็คือท่านเจ้าพระยาไพราชากับท่านหญิงฟักนะครับ เกิดปีพศ 2320ครับ แล้วก็ เกิดในรัชสมัยของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ส่วนสถานที่นี่ผมไม่มั่นใจ เอาเป็นว่า ผมขอตอบเลยแล้วกันครับ
อ่าครับ
ท่านเจ้าพระยาครับเป็นบุตรของเจ้าพระยาอภัยราชากับท่านหญิงฟักครับเกิดในปีพ.ศ. 2320 เกิดในสมัยของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และก็เกิดในเขตพระนคร ตอนเชิงสะพาน ช้างรังสีครับ
คำตอบของข้อนี้นะครับ สำหรับการเฉลยคำถามในข้อนี้นะครับ ผมจะขอเชิญกูรูแห่งบดินทรี มาเป็นผู้เฉลยนะครับ ขอเชิญกูรูเลยครับ
ขอแสดงความยินดีกับสุดยอดแฟนพันธุ์ทางแห่งปี 2013 กับผม นายคมสันพิลมเนตรเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2สำหรับคำตอบของสุดยอดแฟนพันธุ์ทางแห่งปีนั้น เจ้าพระยาบดินทร์เดชา เป็นบุตรของพระอภัยราชา และคุณหญิงฟัก ตรงกับราชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เกิดที่เขตพระนคร ตอนเชิงสะพานช้างโดมศรีครับ
Yes เรียบร้อยครับ
และนี่ก็คือสุดยอดแฟนพันธุ์ทางบดินทรีนะครับโอ้โหยินดีด้วยครับ
ผมครับ
รับนี่ไปเลยครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ยอดครับ
ผู้ชนะแห่งค่ำคืนนี้ครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับเรียบร้อยครับ
ยินดีด้วยครับ อ๋อขอเชิญคุณพิรพัฒน์ซึ่งเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์ทางบดินทรีได้ทิ้งท้ายอะไรไว้หน่อยครับ
ก็อยากจะให้ทุกๆคนครับช่วยรักษาห้องน้ำหน่อยครับเช้ามาไม่มีที่ขี้เลยครับ
ครับเป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจและผมก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผม
หากคุณคือแฟนพันธุ์ทางในเรื่อง ป๊อกเด้ง ไฮโล หรือหวยใต้ดิน โอกาสของคุณมาถึงแล้ว รีบสมัครกันได้เลยนะครับ